มาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรของบ้านเราค่ะ เน้นนะคะ บ้านเราเองค่ะ วัตถุดิบก็มีเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้เป็นงาคั่วค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ สูตรนี้คุณแม่ได้จากเพื่อนของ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 เพื่อน ที่เขาเปิดร้านอาหารอีสานเลยค่ะ ใส่พริกขั่วลงไป อันนี้แม่ก็คั่วเองนะคะพริกชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยก็ได้ค่ะ ตามด้วยชูรส แล้วก็รสดีค่ะ มีใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บอะค่ะ หรือจะใส่น้ำตาลเชื่อมก็ได้นะคะ อันนี้เป็นข้าวคั่วค่ะ ใส่ไปเลยหอมๆ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็คนคนคน พอคนให้ได้ที่นะคะ ก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ น้ำจิ้มแจ่วที่บ้านเรานะคะ จะกินกับพวกเนื้อย่างคอหมูย่างค่ะ ใส่น้ำมะนาวได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ยังไม่จบค่ะ ใส่งาคั่วลงไป คนให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ เผื่อจะถูกปากเพื่อนๆ กินกับเนื้อย่างค่ะ อร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ